ไปประจวบคีรีขันธ์
ก็ออกจากบ้านมาเจ็ดวันแล้ว
อืม
เสื้อผ้าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้วครับ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่ ประจวบนะครับ
ชาบูเล็กจัง
เล็กบาว
เห็นมีลิงเยอะอยู่นะลิงอ่ะ
มีลิงใช่ไหม
น่ากลัวนะ
น้อนลิงน้อนลิง
กำลังเดินมองหาเผื่อเราจะจอดริมถนนนอนได้นะ
เดี๋ยวเราต้องใช้วิธีของกองโจร
นั่นแหละผมชื่อบังลีน ครับผมชอบ เพราะว่าทำงานมามากแล้ว ถ้ามีเวลาชวนขึ้นไปเที่ยวนะนี่ไปนอนตากอากาศ
อ่า
มือกูมีไว้ยิงธนูกับวาดรูป ซื้อเรือสักลำ จะพานวลนางที่คิดจะแต่ง เจ๊พวกมีบ้านจะไม่ยอมอยู่บ้านครับ ชอบออกมาเล่ร่อน ตอนนี้อยู่ที่สะพานอะไรครับ
สราน สรานสรานอะไรเฮีย
ครับ
ไอ้ที่เขาข่าวเนี่ยที่เขาประกาศกรมอุตุ วัดระดับน้ำทะเลที่ตำบลกอหลัก
ตกลงช่องเรามันช่องตลกอะตลกอะ
ไม่ตลกนะสาระล้วนๆเลย
ให้ข้อคิดกับทุกท่าน
ลิงหรือหมาเนี่ย
ตอนนี้เราออกจาก หาด
หาดบ้านครู
หาดบ้านกรูด ไปประจวบคีรีขันธ์ประมาณ ห้าสิบนาที
อือฮึ อยากดูวิวด้วย
นอนที่ตรง นั่นแหละริมทะเลในเมืองประจวบเลย ลิงมันอยู่
น้องลิงน้องลิงเหมือนหมาเลยอืม
ก็สิ่งที่ต้องทำวันนี้คือเอาผ้าไปซัก
ใช่เพราะเราออกจากบ้านมาเจ็ดวันแล้ว
อืม
เสื้อผ้าหมดแล้ว
เน่าหมดแล้วครับ
ใช่
นอนลิงนอนลิง เทอุจจาระแตกอุจจาระแตน ให้เรียบร้อย เพราะว่ารถมันสูงสามเมตรนะครับ
ใช่
บางทีเราเลยต้องขับกลางกลางเลน
ใช่ถ้ามันทางเล็กนะเราก็ต้องขับกลางเลน
อืม
แล้วเฮีย ต้องซื้อมีดอิโต้ไว้
ต้องมีมีดโต้ไว้นะครับ เผื่อใครมาขวางเราเราก็ไป
ใช่
เอาไปสับเขาเลย
ไม่ใช่ ถ้า ถ้าต้นไม้มันขวางเนี่ยเฮียต้องทำเพื่อต้นไม้
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ให้กูไปตัดเนี่ยนะ
ไม่ใช่ เนอะแบบเหมือนอยากอยากเห็น เดี๋ยวต้องทำเพื่อรถเรา
อืม กูไม่ว่างกูมือกูมีไว้ยิงธนูกับวาดรูป ไม่เคยเอาไปตัดกิ่งไม้ใดๆ
เหมือนเพื่อนเลยนะเลย
สรุปต้องมีมีดไว้ตัดนะ
ใช่
อืม อุปสรรคเยอะว่ะ
พี่
กางเต็นท์พื้นนี่กันไหม เราแวะซักผ้ากันก่อนครับ เพราะไม่มีอะไรจะใส่กันแล้ว เราเดินทางโดยรถไฟเพื่อมารับรถบ้าน จึงไม่ได้ขนเสื้อผ้ามามากนัก จะขนเครื่องซักผ้ามาด้วย ก็ดูจะเอิกเกริกเกินไป
เล่นเกมกัน สอง
ระหว่างรอซักผ้า เราก็หาอะไรรองท้องกันไปก่อนครับ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวง่ายๆ แค่นี้ก็มีความสุขครับ คอนเทนต์ต้องมาก่อน
โอ้ย เล็กน้ำ เล็กจัง
ครับผมเล็กยัง
น่ากินอ่ะเฮีย
เล็กเบา
ข้าวหมูสับไข่ดาวค่ะ ขอบคุณค่ะ ซอสคำ ได้เชื่ออะไรมาเอาไปขอทำทุกอย่างซักผ้ากินข้าวเติมน้ำ เทเฉาก๊วยด้วย ใช้สับนี้ไปเลย อืม อร่อย
ตอนนี้เราพักกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแถวประจวบนะ แถวบางสะพาน พักทำไมครับเนี่ย
เรากำลังซักผ้าแล้วตอนนี้ถึงขั้นตอนการอบผ้าแล้ว ที่นี่ซักผ้าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็อบผ้าอีกหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็ทำกิจกรรมกินข้าวเข้าห้องน้ำซื้อของช้อปปิ้ง
อ๋อ อ๋อกินข้าวห้องน้ำ ผ้าเขายังไม่เสร็จ
ใช่เราก็มาขึ้นบนรถ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับซักผ้า
ซักซักสี่สิบอบหกสิบ แล้วก็ซื้อยาซักผ้าประมาณสามสิบ
รวมกันเจ็ดหมื่นแปดร้อยบาทนะครับ
รวมผ้านุ่ม
แต่ว่าเขาลดให้เหลือเท่าไหร่
ร้อยสาม
ร้อยสามสิบบาท จุริงจุริง ก่อนเข้าเมืองประจวบ เราแวะเติมของกันสักหน่อย วันนี้เจ๊เข้าไปสอยไวๆมาได้หนึ่งห่อใหญ่ กับแก้วชงกาแฟใบสองใบ แค่นี้เราก็อยู่กันได้สิบวันสบายๆครับ เรามาถึงอ่าวประจวบตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆพอดี และกำลังเดินหาที่จอดนอนคืนนี้กัน อ่าวประจวบเป็นหนึ่งในสามของอ่าวทั้งหมดในอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามอ่าว ที่ประกอบไปด้วยอ่าวมะนาว อ่าวประจวบ และอ่าวน้อย บริเวณกลางอ่าวประจวบ จะมีภูเขาตั้งตระหง่าน เป็นสัญลักษณ์ของอ่าวประจวบ นั่นก็คือเขาช่องกระจก ที่ทุกคนรู้จักกันดี เพราะมีฝูงลิงและวัดอยู่บนเขา
ตอนนี้เราอยู่ที่ประจวบนะครับ ตัวอบจประจวบ ก็ตรงข้ามกับทะเล เราจอดรถตรงสวนสาธารณะ จ๊ะ
เห็นมีลิงเยอะอยู่นะลิงอ่ะ
มีลิงใช่ไหม
น่ากลัวนะ เดี๋ยวมันจะมาแคะแอร์เราวะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะจอดตรงนั้นนอนหรือเปล่า ตอนนี้เป็นช่วงเดินสำรวจ
สำรวจเนาะ
เดินไปเดินมาชักหิว แวะตลาดเย็นเมืองประจวบกันสักหน่อย เผื่อจะสอยอะไรมากินกันได้บ้าง
เอาน้ำไปป่ะ
แคนตาลูป
ไปยัง
ยัง
เวลาเดินทางท่องเที่ยว เราชอบแวะตลาดของท้องถิ่น มันเดินเล่นได้สนุกมากๆ ตลาดเย็นประจวบ มีของกินเยอะแยะมากมาย และก็ดูน่ากินทั้งนั้น เลือกกันไม่ถูกทีเดียวเชียวเนียว รอบแรกเราได้ปลาหมึกย่าง น้ำแคนตาลูปปั่น น้ำแตงโมปั่น แล้วก็ปลาพันอ้อย มาเป็นออเดิร์ฟ พ่อค้าแม่ขายที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใส น่ารักมากๆ ขอให้ขายดีกันทุกร้านนะครับ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
กินอาหารไปดูวิวทะเลไป ท่ามกลางลมทะเลยามเย็น แม่งโคตรมีความสุข ประจวบเป็นเมืองที่เหมาะมากสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อน ใครที่เป็นวัยรุ่นระยะสุดท้ายแบบเฮียเจ๊ แม่งไม่ควรพลาดใช้ชีวิตให้มันง่ายๆ ไปเที่ยวท้องถิ่นไหน ก็กินอาหารตามท้องถิ่นนั้น หาตามร้านบ้าง หาตามพื้นบ้าง หาตามถังขยะบ้าง อันนี้แล้วแต่ฝีมือ ยังไงยังไงก็เป็นอาหารท้องถิ่น อย่าไปทำชีวิตให้มันยาก เช่นมาประจวบ แล้วอยากกินอาหารนครนายก พอมานครนายก ก็ดันอยากกินข้าวซอยเชียงใหม่พอแม่งมาเชียงใหม่ ก็อยากกินข้าวแกงปักใต้ พอไปสุราษฎร์ ก็ดันอยากกินน้ำพริกหนุ่มแคบหมู อันนี้ล่ะครับการใช้ชีวิตที่ยุ่งยาก เจ๊เฮียเป็นคนเรียบง่าย มีอะไรก็กิน ไม่มีอะไรกูก็กิน เจ๊เดินข้ามถนนไปสอยชาบูมาอีกถ้วย วันนี้กินได้ก็กินเถอะครับ ไม่รู้พรุ่งนี้จะมีกินหรือเปล่า
ชาบูไม้ละสิบบาทแล้วก็ สิบแถมหนึ่งไม้ เลือกไปเลย
ทำไมไปกินร้านนี้
คนต่อคิวเยอะมากน่าจะอร่อย
คนเขามีวินัยหรือเปล่า
อร่อยนะ อร่อยจริงไอ้กินไม่ได้เอาใจอีกทีห่อใหญ่
กินอิ่มแล้วก็นอน เอ้ย ไปเดินเล่นดีกว่า มีสะพานสวยๆ ชื่อสะพานสลานวิถี อยู่ใกล้ๆกับตลาดเย็น เดินเล่นๆ ย่อยอาหารกันครับ ชีวิตเฮียเจ๊ แม่งค่ำไหนนอนนั่น ก็เลยต้องวางแผนกันทุกวัน
กำลังกำลังเดินมองหา เผื่อเราจะจอดริมถนนนอนได้นะแต่มันติดริมเลเลยอะ เนาะ
เราต้องใช้วิธีของกองโจร
รู้ว่าจะเสียงดังกว่านะจอดริมถนนหมายถึงว่ารถมันจะวิ่งทั้งคืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยมันต้องลุ้นอะต้องลองมันเป็นเลนที่จอดรถอะ เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้มันจะแบบว่าเป็นริมถนนเนี่ยเป็นที่จอดรถแล้วก็ติดริมริมทะเล
เราวางแผนชุ่ยๆ แบบง่ายๆ เหมือนคนสิ้นคิด เจ๊ก็ขับรถเลี้ยวฝา เข้าหาที่จอดริมถนน ขอให้ด้านซ้ายติดวิวทะเล โอเคเฉียบ อันนี้เด็กๆไม่ควรเอาเป็นตัวอย่าง จะจอดแบบนี้ต้องมีผู้ปกครองดูแล และต้องเป็นรุ่นใหญ่เท่านั้น ถึงจะจอดนอนแบบนี้ได้ เพราะกูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เสื้อมือสอง ตัวละสองแขนนะครับ
โอ้โหนึกว่าสองร้อย
มีหลายเบอร์ มีเบอร์ L
กับ
เบอร์ L
แล้วก็
เบอร์ L เสื้อขายแพงๆครับ เชิญชมดูได้ สามตัวร้อย ตัวเดียวสองพัน ทำอะไรครับเจ๊
ไม่ทำอะไรแล้วครับ
เสื้อมือสองขายดีไหม
ยังไม่ได้เลยสักตัวเพื่อนๆช่วยกันซื้อหน่อย
ดูบรรยากาศครับ นี่ บรรยากาศยังกับอยู่ริมทะเลประจวบเลยนะครับ นี่ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ นี่อยู่ที่บางขุนเทียนเอง ตอนนี้เราจอดรถอยู่ที่ หน้าอบจประจวบคีรีขันธ์นะครับ ถ้าเกิดพวกเราเป็นอะไรไปก็ขอฝากคลิปช่องนี้ไปด้วย กดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้เต็มที่นะครับ อย่ายั้ง อย่ายั้ง เจ๊ว่าไง
ให้กดสามครั้ง
กดสามครั้ง กด กดสี่ครั้งคือไม่ ไม่กดนั่นแหละ อย่ากดเลขคู่ กดเลขคี่เข้าใจก่อน ตีใหญ่เข้าใจก่อน
รถบ้านจอดที่ไหน ยังไงยังไงก็ต้องมีเพื่อน
นั่นแหละผมชื่อบางลีนอย่างเงี้ย
ไปหน่อย
ครับผมชอบเพราะว่าทำงานมามากแล้ว
ใช่โอ้แต่พี่
อยากพักผ่อนแล้ว คุณจะสั่งมาผมเครดิตหนึ่งเดือนได้เพื่ออะไรหนึ่งผมได้มีค่าใช้จ่ายค่ารถที่บรรทุกไปถูกไหม สองค่าใช้จ่ายเวลาขึ้นขึ้นงัวขึ้นอะไรเนี่ย ไม่เอาหนึ่งร้อยผมขอแค่
สิบบาท
เก้าสิบแปดบาท
อืม
ลดให้กูอีกสองบาทต่อหนึ่งตัว
ใช่
เนี่ยในก่อนจะมานี่ก่อนไม่นั่งกินข้าวแล้วผมไปโยนหญ้ามานะตายเลยเหนื่อยโยนหญ้าให้วัวถึงร้านค้าไอ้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 ไทยเจ๊เร็วๆเข้าดิจะเป็นลม
<laughs>
กูต้องการให้มีลูกค้าเยอะๆลูกค้าที่ว่างมีวัวขายกูมาเลยวันนี้เท่าไหร่ใช่ไหมเฮีย
อืม
ครับผม
อืม
แหมที่เวลามันไม่มีนะเวลามีถุง
ตีเจ็บสตาร์ทจริงแล้ว
ชวนไปเที่ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้ามีเวลาชวนขึ้นไปเที่ยวนะนี่ไปนอนตากอากาศ
อ๋อ นี
โอ้โห
่
ลมพัดเย็นสบาย
บนเขา
ทั้งหมดที่นี่ไม่ต้องบนเขาตรงนี้จะเคยตลาดขึ้นไปหน่อย
แค่นี้อ๋อ
แล้วที่จะโล่งแล้วพี่แล้วมีพวกบรามั่นเดิน
เมื่อกี้เราเจอกับบังลิมนะครับ
อืม
แกจอดรถแล้วลงมาดู มาดูพวกเรา
คือแก ใช่
มาดูพวกเรานอนเร่ร่อนอยู่
ใช่คือเขาตื่นเต้นมาก
แกมีอาชีพค้าวัวแบบ
เจอรถเรา
นำเข้านะ วัวจากออสเตรเลีย
นำเข้าจากออสเตรเลียเป็นพันตัว
ทีละพันสองพันตัว
ใช่
ยิ่งใหญ่มากครับ
ใช่
ก็ แล้วแกก็ชวนให้เราไปบ้าน ไปเก็บมะม่วงไปอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่คืองงมากว่าทำไมทุกคนอยากให้เราไปที่บ้านของเขา <laughs> เจอหลายคนแล้ว
เออ ทุกทุกคนที่เจอชวนเราไปบ้านหมดเลย
อยากให้เราไปบ้านเขา ใช่เจอไปบ้านหมดเลย
เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะขายรถแล้วเราไปอยู่ตามบ้านเขาดีกว่า
อยากให้ <laughs> ถ้าเราถ้าเราไม่มีรถคันนี้เขาคงไม่ชวนเราไปบ้าน
ประหยัดขึ้นอีก แต่ดีสนุกดี มีคนมาทัก
ใช่สนุกดีคือแบบเห็นเลยอะว่าคนเขาเห็นรถแล้วเขามีความสุขนะตื่นเต้นอะแบบ
เออ เออ
แบบเหมือนแบบได้เห็นความฝันแล้วอยากทำ
พูดถึงก็ไม่ได้ชวนเราไปบ้านนะ เรา เราเราจะขโมยของให้หมดเลย
นั่นดิ <laughs>
เราไม่ใช่คนดีนะครับ
ใช่
พอว่างจากการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแล้ว เฮียก็พอมีเวลาว่าง ดูช่อง YouTube ของเพื่อนๆ ช่วงนี้เฮียไม่ค่อยเล่น TikTok เพราะขี้เกียจถ่ายแนวตั้ง มีไรเปล่าบรรยากาศยามเช้าวันนี้ที่อ่าวประจวบ เป็นคำตอบว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ทำไมเราถึงจอดนอนที่ริมถนนแบบง่ายๆ เพราะความงดงามของมันในตอนเช้าวันนี้ ได้ตอบคำถามเหล่านั้นหมดแล้วใช้ชีวิตง่ายๆสบายๆ ถูกใจก็คบกันไป เมื่อเช้าขึ้นมาทุกอย่างก็ดูสดใส จอดรถบ้านริมถนน แต่ก็ได้ริมทะเลด้วย เป็นความสุขแบบดูเสี่ยงๆ แต่มันก็ผ่านไปได้สิ่งที่เรากลัวว่าจะจอดรถริมถนนนอนได้ไหม แต่เมื่อเราตัดสินใจจอดไปแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้กันไป ถนนเส้นนี้ รถไม่ได้ผ่านมากมายนักเป็นถนนค่อนข้างเงียบ ในตอนกลางคืน เราแขวนหลอดไฟไว้สองหลอดที่หลังรถเพื่อความปลอดภัย เราเป็นเพียงนักเดินทาง แวะผ่านทางเส้นนี้เพียงชั่วครู่ หนึ่งวัน สองวัน แล้วเราก็จากไป ทุกๆวัน ทุกๆคืน คือการเรียนรู้ คือการเป็นอยู่คือกับปัจจุบัน นอนสบายบ้าง นอนลำบากบ้างนั่นคือรสชาติของแต่ละวัน ถ้ากลัวไปหมดทุกอย่างก็ไม่ต้องเดินทาง ถ้ากล้าไปหมดทุกอย่างก็จะไม่ปลอดภัย นักเดินทางคือผู้หาจุดสมดุลของสองเรื่องนี้ กล้ามากไปก็ไม่ดี กลัวมากไป แม่งก็ไม่เก๋าดีวะ
วันนี้ฝนตกค่ะ
พอเรามูฟเสร็จก็ฝนหยุดพอดี
วันนี้เรากินอาหารเช้ายากๆขนมปังชีสสติ๊ก
ที่แบบนี้ อันนี้ทำเองนะครับ
อืม อืม ไม่อร่อยอยากกินเลย
ของอะไร
ขอกินคนเดียว
อร่อยใช่ไหม
อืม
ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวีค
อืม
มีแต่อุปสรรคครับ วันนี้เราออกเรือหาปลาก็ไม่ได้เลยเพราะว่าลมพายุมา
อืม
ทีแรกว่าจะ ซื้อเรือสักลำ
อือหือ
จะพานวลนางที่คิดจะแต่ง เจ๊ผู้มีบ้านจะไม่ยอมอยู่บ้านครับ ชอบออกมาเล่ร่อน ลูกหลานก็เป็นห่วงเพราะว่าแม่เป็นอัลไซเมอร์
กินอิ่มพอสมควรแล้วก็เดินเล่น เดินให้ได้สักวันละหมื่นเก้า แล้วก็ไม่ต้องหันหลังกลับ เราอาจจะเดินทางไปถึงมองโกเลียก็ได้ ถ้ายังไม่หันหลังกลับอีก คุณก็อาจจะได้ไปตุรกีจอร์เจียอียิปต์ ใครทำได้ก็ทำนะครับ แต่เฮียไม่เอา เพราะเฮียต้องกลับบ้านมาตัดต่อคลิปส่ง YouTube อีก นี่กูเป็นลูกจ้าง Google ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย ถ้าใครไม่ชอบเดิน ตื่นเช้ามาให้แกว่งแขน แกว่งไปแกว่งมาสัก เก้าพัน ครั้ง ถ้ารู้สึกว่าไหล่เริ่มจะหลุดแล้ว ให้หยุดนะครับ หากาวตาช้างมาทาตรงรอยต่อของไหล่ แล้วก็แกว่งต่อนะครับ การแกว่งแขนมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆ คนเราเกิดมามีแค่สองแขน แค่ยกขึ้นมาแกว่งตอนเช้า ไม่ใช่เรื่องยาก เออถ้ามึงเป็นกิ้งกือก็ว่าไปอย่าง แขนขาเยอะเกิน มันแกว่งลำบาก นอกเรื่องไปซะเยอะ ลืมดูวิวกันหรือเปล่าครับ เฮียเจ๊ถ่ายมาอย่างสุดฝีตีนจริงๆ ใช้ iPhone สิบสาม ถ่ายนะครับ เพราะว่ายอดวิวเรายังน้อย ไม่งั้นจะใช้ iPhone สิบแปด กดติดตามกันเยอะๆ เราจะได้ใช้ iPhone สิบแปด Pro Max Dance ถ่ายทิวทัศน์แบบนี้มาให้ดูวันนี้ช่อง Mitthai หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อาจจะดูมีเนื้อหาสาระมากไปสักหน่อย ตรงไหนวะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่อย่าได้กังวล ช่องเราเป็นช่องวิชาการ เน้นเนื้อหาสาระความรู้ เด็กดูได้ ไม่ดูก็ได้ กูว่าไม่ดูยิ่งดี เพราะไม่ได้ช่วยให้มีการเจริญเติบโตทางด้านสมอง ผู้ใหญ่ควรดู เพราะโตแล้วไม่ต้องไปโรงเรียน มีเวลาว่างก็กด YouTube ดูไปเรื่อยๆ ช่วยค่าน้ำมันเจ๊เฮีย เป็นกุศลนะครับ ดีกว่าไปซื้อกล้วยให้ลิงนิดหน่อย เจ๊เฮีย ถ้ายังมีแรง ยังมีตังค่าน้ำมัน ก็จะท่องเที่ยวและทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน ทุกวันนี้กูก็ทิ้งการงานทุกอย่างแล้ว เพื่อเทพเจ้า Google
ตอนนี้อยู่ที่สะพานอะไรครับ
สรานสรานสรานอะไรเฮีย
สลานวิถี
เออสรานวิถีอ่าวประจวบ
อ่าวประจวบคีรีขันธ์
ใช่ลิงเยอะนะเหมือนเฮีย
ตอนนี้อากาศร้อนสบายมากครับ
โอ้ย
ร้อนนะ
ร้อน
มาเดินตามหาเตี่ยอะไรเนี่ย ลงลึกเหมือนกันนะครับพี่
ครับ เนี่ยถ้าลงเยอะๆตรงนั้นเป็นทะเลแหวกไปมันเดินไปถึงทะเลแหวกเหมือนกับว่าว่าเป็นหาดแล้วก็ เป็นน้ำลงมันเป็นสันดอนทรายแล้วก็เดินไปหาตรงป่าสนที่เป็นขาวๆหลังคาขาว
อ๋อแสดงว่ามันมันเป็นฝั่งเหมือนกัน ใช่ไหม
ไอ้นั้นเป็นเป็นทราย ไอ้เป็นกรมหลวงชุมพร
อ๋อครับ
ไอ้ที่ขาวๆเนี่ยที่เขาประกาศกรมอุตุ วัดระดับน้ำทะเลที่ตำบลกอหลักคืออันเนี้ย
นี่มามันได้แค่อันนี้ยี่สิบ
เรามาถึงเมืองประจวบแล้ว
ครับ
เมืองประจวบเนี่ยอาหารที่ขึ้นชื่อคืออะไรรู้ไหม
ถั่วตัด
ผิด เดี๋ยวก่อนทำไม
แตงโมปั่นกับคุณตะลู
เฮ้ยสั่งแล้วสั่งแล้ว
เอาเอา
เรามาถึงเมืองประจวบแล้วครับวันนี้ ทิวทัศน์สวยงาม
อืม
วันนี้จะแนะนำอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองประจวบครับ จืด ขนมถั่วตัด งาบงาบงาบอร่อยมาก
เติมน้ำกันที่ปั๊มปตทค่ะ ชิ
วันๆทำแต่คลิปเรียว
ใช่ <laughs> เร็วสุดแล้ว
ฮะ ตกลงช่องเรามันช่องตลกอ่ะ ฮะช่องเราเป็นช่องตลกอ่ะ
ไม่ ไม่ตลกนะสาระล้วนๆเลย มีความแบบข้อมูล
ให้ข้อคิดกับทุกท่าน
ใช่ให้เขาคิดดี
อ่าคืนนี้นะครับ มี super blue moon ดวงจันทร์ใกล้โลกมากที่สุด นี่เราก็รอดูอยู่นะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวประจวบ
รอมากี่ชั่วโมงแล้ว
รอมาห้าชั่วโมงแหละ อ่ะดูครับพระจันทร์มาแล้วครับ ดูเลย ไม่มีพระจันทร์นะ
ทำไม เห็นแต่เรือ
สรุปว่ายังรออยู่นะ นี่ตีสี่ละ
หืม
รอมาห้าชั่วโมง เราจะรอต่อไป
เดินทางไม่เกรงใจใคร